อากาศยามเย็น กางเต็นท์ริมเล พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ
ค่ำคืนที่มีแคมป์ อาหารเย็นเป็นปูครับผมปู
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งกุ้ง
สี่ทุ่มแล้วค่ะ กำลังจะไปอาบน้ำ ตอนนี้อยู่ที่มีแคมป์ติดทะเล
สวัสดีครับ วันนี้ Kannika Patiew
Morning ค่ะ มาดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้อยู่แคมป์มีค่ะ มีแคมป์หาดเจ้าสำราญ
ฟอสซิลนะครับ มีแคมป์ก็จะมีคลอง มีแคมป์ครับผม เพชรบุรี ห้องน้ำมีแคมป์ครับ สะอาด มีหลายห้อง ห้องน้ำนะครับ ปวดฉี่แล้ว ไดร์เป่าผมด้วย ไดร์เป่าผมสุนัข ทุกจุดมีปลั๊กไฟสบายมากครับ มาที่นี่ต้องติดต่อจองห้องมาก่อนครับ ก็จะมีเป็นล็อก ได้ทับใหม่มานะครับ หลังใหญ่ มะยงชิดจากสวนของออนนะครับ ที่นครนายก อร่อยมาก
โลเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้อาหารเช้านะครับ
มะม่วงหน้าบ้านเลยค่ะ
เป็นเกษตรอินทรีย์
ส้มเหรอ จะมา
<laughs> I'm so tired.
ที่เก็บเต็นท์แล้วก็มาแนะนำร้านใกล้เคียงของ me camp เลยนะครับ Seed Beach มารับประทานอาหารที่ Seed Beach Seed Beach ครับ จะอยู่ติดกับ me camp